ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ดวงนะครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็จะมาสอบถามแนวทางความฝันของแม่ดวงแม่ดวงก็มีฝันดีจะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ฟังนะครับผมเป็นยังไงครับแม่ความฝัน
ฝันก็ฝันบ่ยาวดอก
ฝันไม่ยาว นะครับผม
ฝันว่าแม่อยู่อุบลนั่นเสีย
อ๋อ ครับเป็นอะไรเสียครับในความฝันแม่
ก็บ่รู้คือกัน รู้แต่ว่าเพิ่นเสียก็คน
อ๋อ
แขกคนพี่น้องมาหลายหลายใส่ชุดดำเบิด
โอ้มาทั้งบ้านเลยใช่ไหมครับแม่
มาทั้งหมู่บ้าน
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่า อั่น มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า
ครับ
แนวใดที่แม่มักไปแต่งให้เพิ่นเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
ก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นสิมักอิหยังน้อก็เลยว่า
ครับ ครับ
อั่นแนวเพิ่นมักก็คือ หมากคือพลูเท่านั้นแหล้วก็เลยว่าจั่งซั้น
อ๋อครับ
ก็เลยไปแต่งหมากแต่งพลูให้เพิ่น
ครับ
แต่งไปแต่งมาเพิ่นละคืนบาดนี้
อ๋อตื่นใช่ไหมครับ
เพิ่นละคืนขึ้นมาฟื้นขึ้นมา
อ๋อ อืม
ผู้หนึ่งว่าก็ไคตั่วเลาฟื้นว่าซั้น
ครับ
ดีตั่วเลาฟื้นว่าซั้น
อ๋อครับ
แต่ว่าคือฝันแนวนี้น้อว่า
เออถ้าฝันอย่างงี้นี่ตำราเขาว่ายังไงแม่ มันจะเป็นเรื่องดีไหม
มันก็ ผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่า อั่น เลขสิแตกเพิ่นว่า
เออ มันจะถูก3ตัวใช่ไหมครับ
มันสิถูกสามตัวผู้หนึ่งเพิ่นว่า
อ๋อ อันนี้คือคนที่ว่านี่ว่าในความฝันใช่ไหมแม่
แม่น ว่าในความฝัน
อ๋อ หลังจากที่คุณยายเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้ว ก็มีคนมาบอกว่าเลขจะถูกอย่างงี้ใช่ไหมแม่
แม่น
อืม
บัดนี้ มื้อรุ่นมาก็ฝันเกี่ยวกับเพิ่นอีก
อ๋อครับ
ฝันว่าไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดได้เห็ดงามงามเห็ดระโงกมีแต่จุ่มจุ่มเต็มกะตา ก็เลยย่างมากับแม่ผู้ที่เสียนี่ล่ะ
ครับ
ย่างมา อยู่ในป่าย่างเข้ามาในหมู่บ้านเขาก็ว่า ย่างมาแล้วเลยเรือนเจ้าของไป เลยไปลงไปบ้านยายผู้ที่ตายนะ หมู่ก็เอิ้นนำแซวแซวอยู่
ครับ
มาเหิงปานใดมาเหิงปานใดเพิ่นว่า เดี๋ยวสิไปหาเด้อสิไปเล่นนำเด้อเพิ่นว่า
อ๋อครับ
มันก็แปลกเกี่ยวแต่กับ ยาย
ฝันเห็นแต่กับแม่คนนี้
แม่น
อืมครับ แต่ว่าไปเก็บเห็ดกับแม่นี่ได้เห็ดมาเยอะไหมแม่
ได้เต็มตา
โอ้ ครับ แล้ววันที่คุณแม่ฝันว่าคุณยายเสียเนี่ย ตอนที่ไปจัดงานศพเนี่ยจัดอยู่ที่บ้านใครครับ
อยู่บ้านเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ แล้วบ้านเลขที่ยายบ้านเลขที่เท่าไรแม่
บ้านเลขที่เพิ่น147
147อืมครับไม่แน่เลขตัวนี้อาจจะถูกแล้วก็ได้เพราะว่าหลังจากที่ฝันว่าคุณยายเสียชีวิตเนี่ยแล้วก็มีคนบอกว่าเลขจะถูกแล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดด้วยใช่ไหมแม่
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดแล้ว อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเรือนเจ้าของอยู่ทางอยู่ก่อนสิฮอดเรือนยายนี่สิฮอดเรือนเจ้าของก่อน
ครับ
ก็เลยบ่เข้าเรือนเจ้าของบ่แวะเรือนเจ้าของ
ครับ
ล่วงลงไปบ้านยายเลย
อ๋อ เออ
จั่งว่าหรือบ้านเลขที่เพิ่นบ่
ไม่แน่ ครับ ไม่แน่อาจจะเป็นบ้านเลขที่ก็ได้เนาะแม่เนาะ
แต่งวดที่แล้วชาวบ้านฝันเกี่ยวกับยายนี่หลายคน
ครับ
งวดที่แล้ว
ฝันว่ายังไงแม่ในงวดก่อน
ฝันว่าเพิ่นตายคือกัน
ฝันว่าตายเหมือนกัน
ชาวบ้านที่ฝันในหมู่บ้านนะ
อ๋อครับ
ฝันว่ายายตายคือกัน
ครับ
อายุเพิ่น40
อืม
84ย่าง85
อ๋อ84ย่าง85
อายุเพิ่น
อืมครับ ตายถ้าเกิดตายแล้วฟื้นอย่างงี้นะเอาศูนย์ใส่ได้ไหมแม่
ศูนย์มัน
แต่แกก็ไม่ตายโดยสมบูรณ์เนาะแม่เนาะแล้วแกก็ฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ฟื้นขึ้นมา
อืม
แต่แม่มักบ้านเลขที่เลาเนี่ยล่ะหลาย
แล้ว 147นี่ใช่ไหมแม่
147
อืมครับ แล้วคนที่บอกคุณแม่ว่าเลขจะแตกนี่เป็นใครแม่รู้จักไหมครับ
ก็บ่รู้คือกันได้ยินแต่เสียง
อ๋อ
คนในหมู่บ้านล่ะคนในงานหั้นนะ
อ๋อคนในงานแต่ไม่รู้ว่าใครพูด
แม่น บ่รู้ว่าผู้ใดเว้า
อืมครับ
ถ้าฝันแนวนี้เลขถ้าเป็นแนวนี้เลขสิแตกเพิ่นว่า
อ๋อครับ อืมอ๋อท่านผู้ชมคนไหนเคยฝันแบบนี้นะครับผมแล้วความหมายของการที่ว่าคุณแม่ฝันแบบเนี้ยจะตีว่ายังไงเนาะช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดมินหน่อยแอดมินก็ไม่รู้ว่าฝันในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องดีไหมนะครับผมส่วนตัวคุณแม่ว่าเป็นเรื่องดีไหมครับอย่างงี้
เราก็ตีบ่เป็นเนาะก็เอาแต่อายุเพิ่นกับบ้านเลขที่
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าคนมาบ้านเพิ่นนั่นหลาย
อ๋อมาที่บ้าน
มาช่วยงานเพิ่นนั่นหลาย
อืมครับ หรือว่ามันจะออกบ้านเลขที่บ่เนาะ ครับแล้วขนาดว่าคุณแม่ไปเก็บเห็ดเนี่ยบ้านตัวเองก็ยังไม่แวะยังเลยไปบ้านคุณยายเนาะ
ยังเลยมาบ้านยาย
อืม
หมู่เอิ้นนำ มาเฮิงปานใดมาเฮิงปานใดหมู่ว่า เดี๋ยวสิลงไปเล่นนำเด้อว่าซั้นหมู่ว่า
อืมครับเหมือนเพื่อนจะมาย้ำว่านี่นะบ้านเลขที่นะอย่างงี้หรือเปล่า
อาจสิเป็นแนวนั้นเนาะ
นะครับ ครับตอนแรกแอดมินก็ อยากจะตีว่าศูนย์อยู่นะเพราะว่าคุณยายนี่เสียชีวิตแต่เสียนี่ก็ไม่เสียโดยสมบูรณ์เนาะเสียแบบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาคืน
แล้วก็ฟื้นขึ้นมา
อืม ส่วนใหญ่นี่ท่านผู้ชมตีเป็นเลขตัวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะนะครับแต่ว่าคุณยายที่คุณแม่นี่ชอบเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นบ้านเลขที่ของคุณยาย นะครับ
แต่งวดที่แล้วฝันว่าเพิ่นมาบอกเนาะมาแต่
แล้ว
ภูมิปู่โป่งเนาะ
ครับ
ผีสามคนมาบอก
ครับ
6336
ครับ
ไปออกต่างประเทศเนาะ
มันไปออก ก่อนที่จะออกรัฐบาลไทยไปออกต่างประเทศพอแต่ต่างประเทศเสร็จปั๊บมันมาออกรางวัลเลขหน้าเนาะ
มาออกเลขหน้าเลขหลัง
ครับ ครับ อืม เป็นภูมิที่มาจากอุบลเหมือนกัน
แม่น
นะครับสังเกตคุณแม่จะฝันเกี่ยวแต่กับคนที่บ้านเนาะฝันว่าได้ไปอยู่อุบลฝันผีที่อุบลมาบอกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
ฝันแต่อยู่บ้านแต่ว่า งวดนี้มันก็ฝันแปลกๆอยู่
ครับ
บ่เคยฝันแนวนี้
อืมครับปกติคุณแม่ไม่เคยฝันเห็นใครเสียชีวิตเลยใช่ไหมครับ
บ่
อืม
ฝันว่าคนมาหลายหลาย
ครับ
ก็เลยว่าเออเอื้อยน้องไปไสคือบ่ต้อนรับแขกก็เลยว่าแขกมาหลายหลายว่าซั้น ทางผู้หนึ่งว่า มื้อนี้มื้อสุดท้ายเด้อว่าซั้น
อืมครับ
ยายอยากหยังยายมักหยังเลาอยากหยังเลามักหยัง แต่งให้เลาเด้อว่าซั้น
อันนี้ใครเป็นคนพูดแม่
ได้ยินแต่เสียง
อ๋อได้ยินแต่เสียง
แขกในงานนั่นล่ะ
อ๋อ
ก็เลย ยายเลาสิอยากอิหยัง แนวเลามักที่สุดคือหมากกับพลูก็เลยว่า
อ๋อพอแต่ได้หมากกะพลูแล้วฟื้นเลย
ก็เลยไปจัดหมากกับพลู จัดหมากกับพลูแล้วเลาฟื้นขึ้นมาบัดนี้
อืมครับ
ผู้หนึ่งว่าโอ๊ยดีแล้วเลาฟื้นขึ้นมาดีแล้วว่าซั้น
โอ้ ไม่มีใครตกใจเลยใช่ไหมแม่
ก็มีแต่คนดีใจบัดนี้ ว่าเลาฟื้น
ครับ
โอ๊ยดีหลายเลาฟื้นแล้วดีหลายเลาฟื้นว่าซั้น
อ๋อครับโอ้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับผมเนาะ แล้วที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟังความฝันก่อนที่จะฝันเกี่ยวกับคุณยายเนี่ยคุณแม่ฝันเห็นผีด้วยใช่ไหมแม่
ฝันอยู่บ้านนี่ล่ะ
ฝันยังไงแม่
อยู่บ้านเช่านี่ล่ะฝันว่ามาส่องเบิ่งหน้าต่าง ข้างทางนี้
ใครส่องแม่
แม่นี่ล่ะ
อ้อ
มาส่องเบิ่งเอ้า รถเราคือเปิดประตูไว้คือบ่ปิดก็เลยว่า
เออ
บัดนี้ พอหันมาว่าสิลงไปปิดประตูเนาะ
อืม
หันมา เห็นแขนเดออกจากหน้าต่างข้างทางนั้นมารัดไว้ ก็เลยร้องดิ้นตายเขา <laughs> ออกหน้าต่างตัวนั้นนะ
เดออก เดออกจากตรงไหนแม่ อ๋อหน้าต่างนั่นใช่ไหมแม่
เออ
โอ้
ออกมารัดไว้บัดนี้ก็เลยตกใจร้องหูเมื่อขึ้นมาโอ๊ย กูร้องตัวนี้ก็เลย
เออ โอ้ แขนยาวอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่
แขนยาวดำปื้อเลย
โอ้ นะครับท่านผู้ชมอ๋อหน้าต่างบานข้างล่างนะใช่ไหมครับ
หน้าต่างบานนั้น
อ๋อ
ตอนแรกส่องอยู่นี่ส่องเบิ่งประตูรถมันคือเปิดก็เลยว่า ก็เลยว่าสิ มาปิดประตูรถ พอหันไป มือผีเล่เข้ามาลัดเข้าทางหน้าต่างหั้น
เออ นะครับ
ก็เลยร้องตายไปบัดนี้
สงสัยคุณแม่โดนเล่นแล้วนะครับเพราะว่าวันนั้นวันที่แอดมินไปมันหลังจากนั้นมันหลังจากนั้นเนาะแม่เนาะหลังจากที่แอดมินเนี่ยไปถวายสังฆทานแล้วคุณแม่ไม่ได้ไป
แม่น แม่น
นะครับ
หลังมื้อ
เออ
แล้วมื้อหนึ่งไปสังฆทานมามื้อหนึ่ง
ครับ สังฆทานมาวันหนึ่งคืนแรกไม่เป็นไรคืนสองมาเจอเลย
แม่นบ่ไปนำเพิ่น
อืมครับสองรอบแล้วเนาะที่คุณแม่ไม่ได้ไปนะครับ
มื้อนั้น บ่ได้ไปนำ
แต่ว่าตอนที่แอดมินไปทำเนี่ยก็คืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลครบอยู่นะครับแต่ว่าก็เรื่องบุญเนี่ยมันเผื่อกันไม่ได้เนาะแม่เนาะ
ก็เผื่อกันบ่ได้เนาะ
ครับแล้วเมื่อกี้คุณแม่ก็ถูกด้วยนะ1221คุณแม่ก็ถูกไม่ใช่ไม่ถูกนะท่านผู้ชม
ก็ถูกคือกัน
นะครับ
<laughs> ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะหั้น
ครับได้เยอะอยู่ นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปด้วยนะครับแต่งวดนี้ก็ตั้งใจจะไปทำให้เพื่อนอยู่เนาะแม่เนาะ
แต่งวดนี้ก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราวคือกัน
ครับ
คือกับงวดก่อนงวดก่อนก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราว ธรรมดาสิฝันแบบ ฝันมาแล้ว จำบ่ได้หั้นนะ
ถ้าฝันสั้นๆเนาะ
แม่น บัดนี้ก็ฝันเรื่อยแล้วไปเก็บเห็ดเรื่อย อันมื้อหนึ่งก็ฝันว่าไปเก็บเห็ดเผิ้งก็ได้เต็มกะตามาคือกัน
อ๋อครับ
ก็ดีใจหลายว่าได้เห็ดหลาย
ครับ โอ้
ฝันมีแต่ได้งวดนี้นะ
หลังจากที่ฝันว่าคุณยายนี่เสียชีวิตหลังจากนั้นมาฝันได้เก็บเห็ดล้วนๆเลย
แม่น
อืมครับ รวมๆนี่ฝันกี่คืนได้แม่
ฝันมันสิฝัน3คืนเนาะ3คืนติด
โอ้3คืนติดเลย
บัดนี้ เอาไปเสี่ยงชุดนี่ล่ะเอาไปเสี่ยง ไปเสี่ยงหัวบ่อนนอนเนาะ ถ้าเลขชุดนี้เข้า ก็ให้ฝันว่าได้กินได้อยากหรือบ่ก็ได้สิ่งได้ของก็เลยว่าเนาะ
ครับ
ก็ฝันได้ฝันว่าได้กินเลี้ยง
อ๋อฝันไม่ได้กินเลี้ยงนี่ใช่ไหมแม่
กินข้าวกินน้ำกันอยู่ทุ่งนา
ครับ
ก้อยปูก้อยปลานี่ล่ะ
อ๋อครับ
บัดนี้ แม่ก็เลยไปลุกขึ้นไปจับเอากองข้าวกองหนึ่ง กับห่อส้มห่อหนึ่ง
ครับ
จับมาอั่นใส่ร่วมวงนำเขาน่ะ
ครับ
ฝันว่าได้กินอิ่มกินเต็มอยู่
กินอิ่มเลยใช่ไหมแม่
แม่น
ตัวไหนที่แม่เอาไปเสี่ยงครับตัวไหน
เสี่ยง48กับ74
48กับ74อ๋ออายุแล้วก็บ้านเลขที่ของแม่ใหญ่เนาะ
แม่น แม่น
แต่บ้านเลขที่จริงๆอ่ะ147
147บ้านเลขที่อีหลีนะ
ครับครับผมยังไงก็ต้องเอาตัวเต็มไว้ก่อนเลยเนาะ
จั่งว่าก็ฝันดีอยู่
ครับถือว่าฝันดีนะ
คือสิเป็นจั่งใดว่าซั้นเนาะ
ครับ ก็คือว่าลัทธิของอาจารย์แต่ละท่านน่ะถ้าฝันไม่ได้กินฝันไม่ได้อยู่หรือว่าฝันเห็นคนเสียชีวิตน่ะก็คือว่าจะไม่ออกอายุก็ออกที่เกี่ยวกับคนที่เราฝันเห็นเนาะแม่เนาะ
แม่น
ยกตัวอย่างก็เป็นบ้านเลขที่นะครับ แต่แปลกตรงไหนตรงที่คุณแม่ฝันคุณยายเสียชีวิตไปแล้วท่านฟื้นขึ้นมานี่แหละครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องดีเนาะแม่เนาะ
น่าสิเป็นเรื่องดี
อืม จะเป็นเรื่องดีนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าไปเสี่ยงก็ฝันว่าได้กิน ถ้าได้กินนี่ ฝันว่าได้กินยามใดมันสิเข้ายามนั้น
อ๋อครับครับแม่แต่ว่าก็อยู่ใน3ตัวนี่แหละเนาะ
แม่น
นะครับไป โอเคนี่ก็ขอขอบคุณแม่ดวงมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณแม่ดวงครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่ดวงนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ